ท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งกุ้งลอกคราบครับ หลายครั้งแล้วครับ บ่ค่อยเห็นกุ้งลอกคราบ เพราะว่ากุ้งเวลามันสิใหญ่มันก็ต้องลอกคราบ ก็ใหญ่ขึ้น ลอกคราบ ใหญ่ขึ้น เป็นระยะระยะครับ นี่ครับ พอดีมาให้อาหาร เวลาทุ่ม นี่ครับ เบิ่งครับ นี่คือซากของกุ้งที่มันลอกคราบ นานๆ ทียังสิเห็นครับ พอมันลอกคราบแล้วมันก็กินกัน กินคราบ นี่ครับ มันลอกคราบแล้ว ก็เคยเห็นแต่มันเห็นตัวที่มันลอกแล้ว มันเป็นตัวนิ่มๆ นี่เห็นซาก ซากกุ้งครับ พอดีมันลอกอยู่ในกระชังพอดี นี่กระชังที่ให้อาหารกุ้ง ทดสอบเบิ่งว่ากุ้งหลายปานใด โชคดี สงสัยสิลอกคราบไปได้ใหม่ๆ ครับ มันก็ออกทางนี้ ก็เหลือแต่กาบมัน ในส่วนข้างนอก จากนั้นก็เป็นตัวนิ่มๆ แล้วก็ค่อยแข็งไปอีก นี่เห็นเต็มๆ หมดโต บางเทื่อก็เห็นแต่หัวครับ เขาอาจจะลอกคราบมาแล้วก็มีหมู่มากิน กินคราบ นี่เที่ยวนี้เห็นเต็มๆ ทั้งที่ลอกไปใหม่ๆ มาให้อาหาร นี่ครับ ท่านผู้ชมก็สิเบิ่งไว้นำกันครับ แม่อยู่เด้ครับ ลอกคราบ เพื่อที่จะโตขึ้น ครับ ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับ เบิ่งกุ้งลอกคราบนำกัน ครับ สวัสดีครับ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ